สวัสดีทีมงานแล้วก็นักลงทุนทุกๆท่านครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับเวอร์ชั่นตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ย้อนหลังให้หมดเลยครับว่าเรา เพิ่มอะไรเข้าไปบ้างนะครับ เนาะก็เริ่มต้นเลยนะครับ เราสามารถปรับ distance แบบแยกอิสระได้ ตอนแรกเราสร้างเป็น สองร้อย นั่นแสดงว่าทุกเซตเนี่ยจะมี distance สองร้อย เท่ากันหมด แต่ถ้าเกิดว่าเรากดที่ distance หนึ่งครั้งนะครับให้เป็นพื้นหลังสีเขียว ตรงนี้จะขึ้นมาให้เรากรอก distance แบบแยกอิสระ อย่างเช่น จี ยู เอ็น ยู ผมตั้ง สี่ร้อย เห็นไหมครับ สี่ร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย สามร้อย ตรงนี้แยกอิสระหมดเลยนะครับ ทุกท่านสามารถใช้งานได้นะครับ ถึงแม้ว่าทุกท่านจะกด distance ออกอย่างเงี้ยครับ ก็ยังจำค่าเป็น distance แยกอยู่นะครับ กดมาอีกครั้งหนึ่งก็ยังอยู่นะครับผม ส่วนอีกอันนึงครับ เราสามารถตั้ง ที พี แบบแยกอิสระได้ โดยการกดในส่วนของตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับจากสีปกติจะเป็นพื้นหลังสีขาวเนาะ กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ ให้เป็นสีดำนะครับ เราก็สามารถกรอกได้ ตรงนี้ผมใส่ ห้าสิบ เหรียญ ตรงนี้ใส่ หนึ่งร้อย เหรียญ ตรงนี้ ใส่ สามร้อย เหรียญ อะไรอย่างนี้ครับ แล้ว หลังจากนั้นนะครับ มันก็สามารถที่จะจำค่าในส่วนของ ที พี แยกอิสระได้นะครับผมเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ความจริงแล้วเนี่ย การจำค่าเนี่ย มันไม่ได้จำค่าเพียงแค่ในส่วนของ distance แล้วก็ ที พี นะครับ แต่ว่าปุ่มต่างๆในการกดออโต้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็ยังจำค่าด้วยเช่นกันนะครับ อย่างเช่นทุกท่านตอนดูตอนนี้นะครับ ที พี มีการตั้งแบบนี้ distance มีการตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของการกดออโต้แบบนี้นะครับ แล้วผมกากบาทออกไปเลยนะ ออกไปเลยนะครับ หรือว่าปิด เอ็ม พี ไฟว์ ออกไปเลยก็ได้ เปิดคอมพิวเตอร์ออกมาครับ แล้วก็ลาก ตัวแดชบอร์ดลงหน้ากราฟนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุกอย่างยังจำค่าเดิมเสมอ นะครับ ทุกท่านรอดูนะครับ โอเค เห็นไหมครับว่าพอกลับมาแล้วเนี่ยยังมีการจำค่าทั้งหมดเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการกดออโต้นะครับ ที พี แล้วก็ distance นะครับผม รวมไปถึงอื่นๆด้วย input อื่นๆด้วยด้วยนะครับ มีการจำค่าทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่เราเพิ่มขึ้นมาจะเป็นในส่วนของ Special นะครับ Special เนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าจะเป็น ฟังก์ชันพิเศษนะครับ ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เอาไว้สำหรับลดดาวดาวหรือลดความเสี่ยง ซึ่งได้ผลมากๆนะครับ หลังจากที่เรา launch ออกมาแล้วนะครับ ลูกค้าใช้งานกัน หรือว่านักลงทุนใช้งานกันเนี่ย เห็นผลได้ดี ดาวดาวลดลงเยอะตามที่แจ้งไว้เลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราสามารถ กดในส่วนของ Special ตรงนี้นะครับ ตอนแรกจะเป็นสถานะพื้นหลังสีขาวแบบนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ให้มันเป็นขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่า ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ H ให้กรอก เราสามารถกรอกได้ตั้งแต่ตัวเลขอะไรก็ได้ จนไปถึงสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งนะครับเราสามารถกรอกได้เลยนะครับ มันคือการลดดาวดาวครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ Special Mode นะครับ แล้วเรายังใช้งานแดชบอร์ดโดยการ เซตปุ่ม อ่า input เนี่ย overtrade เลย แล้วถึงวันหนึ่งเจอ worst case ขึ้นมาดาวดาวติดลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไรเรากรอกนะครับ hedge เปอร์เซ็นต์เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแสดงว่าดาวดาวมีโอกาสลดลงถึงครึ่งหนึ่งเลย บุตดาวดาวเราอยู่ ห้าสิบ ถ้าเราใช้ Special Mode ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ดาวดาวมีโอกาสลดลงเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเราสามารถกรอกได้สูงสุดถึงที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นทุกท่านลอง weight กันดูนะครับว่าถ้าวันนี้เรากรอก ในส่วนของ Special อะสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ข้อดีคือเอาดาวต่ำมากๆนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันจะปิดกำไรช้าครับ กับการที่เราตั้ง ตัว Special เนี่ย ต่ำมากๆนะครับ ข้อดีก็คือปิดกำไรเร็ว แต่ข้อเสียคือดาวดาวมีโอกาสสูงนะครับ ทุกท่านสามารถ weight กันได้ว่าจะใช้แบบไหน แต่ให้ผมแนะนำครับครึ่งๆกลางๆก็คือ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะวิธีการใช้งานก็คือกด ใส่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกด on ให้พื้นหลังเป็นสีเขียวนะครับ แบบนี้ถือว่าทำงานแล้ว แต่ถ้าเกิดว่านะครับเรามีข้อบังคับในส่วนการใช้ Special ด้วย ถ้าเกิดหลอดต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์สาม ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ผมใส่ ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วกันนะครับ กด Special หนึ่งครั้งนะครับ กด on เห็นไหมครับ จะเด้งขึ้นมาว่าห้ามใช้นะครับหลอดต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์สาม เด็ดขาดเป็นการป้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะใช้งานนะครับ ต้องใช้หลอด ศูนย์จุดศูนย์สาม ขึ้นไปนะครับ โอเค อีกอันนึงครับ ในส่วนที่เรา เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ จะเป็นในเรื่องของอาการแสดงผล Max Order นะครับ ถ้าเกิดเราเอาแดชบอร์ดลากลงไปในในใน เอ็ม ที ไฟว์ ของแต่ละโบรกนะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยว่าโบรกนี้นะครับ มี Max Order อยู่ทั้งหมดกี่ไม้นะครับ ก็พูดง่ายๆคือออกได้ทั้งหมดกี่ไม้นั่นเองสูงสุดนะนะครับ ซึ่งอตอนเนี้ย ตัวอย่างก็คือมี หนึ่ง ล้านไม้ก็คือเป็น Infinity เลย เห็นไหมครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าออเดอร์ที่ออกอยู่ปัจจุบันนี้มีทั้งหมด สิบสี่ ไม้แล้วนะ สิบสี่ ใน หนึ่ง ล้าน เมื่อไหร่ที่ตรงเนี้ย สิบสี่ กลายเป็น หนึ่ง ล้าน นั่นแสดงว่าเต็มละ ออกออเดอร์มาได้แล้วนะครับ แล้วก็ lot all set all buy all sell all ตรงนี้ครับจะแยก สอง ฝั่งเลยนะครับ เป็นฝั่งของ correlation กับฝั่งของ special นะครับ ผมแจ้งนิดนึงในส่วนของ special เนี่ยหลักการทำงานเขาครับจะเริ่มมีไม้ hedge พิเศษเข้าไปในเซตที่ สาม เป็นต้นไปนะ เซตที่ หนึ่ง กับเซตที่ สอง ยังไม่มีการทำอะไรทั้งนั้น เมื่อไหร่ที่มันผิดทางเข้าเซตที่สามนะครับ ระบบจะมีการยิงไม้ special เข้าไป hedging นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจุบันนี้ที่เราเห็น lot all เนี่ย lot all ก็คืออะไร lot all คือการถือครองออเดอร์ปัจจุบันอยู่ที่ยังไม่มีการปลดปิด position ปัจจุบันนี้มีการเข้าออเดอร์ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ ล็อตนะครับที่รอทำการปิดอยู่นะครับผม อันนี้จะเป็นในฝั่งของอะไรครับ ฝั่งของ correlation ส่วนฝั่งของ special ยังไม่มีออเดอร์ เนื่องจากว่ายังไม่มีเซตไหนที่แก้ถึง สาม เซต เมื่อไหร่ที่แก้ถึง สาม เซต ไม้ special จะ ขึ้นมาให้เราเห็นทันทีนะครับ ส่วน set all นะครับ ก็จะเป็นเซตที่มีการออกไม้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดเซตนะครับเจ็ดเซตตรงนี้รวมถึงเซตที่มีการแก้ด้วยนะครับอ่าก็เซตหนึ่งเซตสองเซตสามสี่เซตห้าเซตหกเซตเจ็ดอย่างเงี้ยครับมีทั้งหมดเจ็ดเซตนะครับ ก็อยู่ในฝั่งของ correlation ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเซตในฝั่งของ special อย่าลืมนะครับเจ็ดเซตนี้มีทั้งหมด สิบสี่ ไม้นะครับหนึ่งเซตมี สอง ไม้นะเจ็ดเซตมี สิบสี่ ไม้ ข้อมูลตรงนี้ตรงกันนะครับเนาะโอเค buy all sell all นะครับจะเป็นไม้เลยนะครับ ฝั่ง correlation buy ตอนนี้จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ไม้ ฝั่ง sell มีอยู่ สาม ไม้ ส่วนฝั่ง special ยังเป็น ศูนย์ อยู่นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ เราสามารถกรองในส่วนของ lot account ได้ว่าเราต้องการที่จะรู้ สมมุติเราต้องการที่จะรู้ว่า อ๋อ ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันเนี้ย มีการออกหลอตทั้งหมดกี่หลอตแล้ว แต่ว่าปกติเนี่ยมันเป็นหลอตที่เมื่อไหร่อ่าเป็นเป็นหลอตรวมเป็น lot lot total ที่เปิดพอร์ต ใครเปิดพอร์ตตรงนี้เข้ามานะครับ แล้วเทรดไม่ว่าจะเป็นมือหรือว่าเป็นแดชบอร์ดขอให้มีการออกออเดอร์นะครับ มันจะ summary ทั้งหมดเลยว่าปัจจุบันนี้มีทั้งหมด แปดสิบสอง หลอตนะทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะ summary นะครับ เฉพาะของเมื่อวานถึงวันนี้นะครับ เราสามารถกดคำว่า lot account ตรงนี้ได้หนึ่งครั้ง เห็นไหมครับแล้วมันจะขึ้นมาเป็นวันที่เลย <coughs> นะครับ สมมุติว่าผมต้องการที่จะรู้ของเมื่อวานก็คือเดือน สิบ ใช่ไหมครับ แล้วก็วันที่ หนึ่ง ของเมื่อวานเนาะ อ่า หลังจากนั้นครับผมกด on เลยนะครับ ปุ๊บนะฮะ เห็นไหมครับว่า <coughs> หลอตมันจะลดลงเหลือจาก แปดสิบ เหลือ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ หลอตตรงนี้นะครับจะเป็นหลอตที่เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่า อ๋อ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เวลานี้จนถึงวันนี้ แดชบอร์ดเทรดไปแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด หลอตนะครับเนาะเอาไว้สำหรับอ่าเอาไว้สำหรับ fitting ในการเล่นนะครับ หรือว่าดูสำหรับคนที่จะเล่น annual convention เที่ยวต่างประเทศอะไรพวกนี้ครับ ดูว่าหลอตตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้ โปรวันนี้ถึงวันนี้เราเทรดไปแล้วกี่หลอตนะครับ ก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะครับเนาะก็ในส่วนของทั้งหมดก็ประมาณนี้ที่เราได้อัปเดตมาเนาะก็เบื้องต้นนะครับ ไม่ต้องกังวลแล้วเวลาเราอัปเดต หรือว่ากรอกอะไรก็ตามทั้งหมดทุกค่านะครับ กดออกแล้วกดกากบาททิ้งเลยนะครับ แล้วกลับเข้ามาเปิดใหม่ยังเป็นค่าเดิมเสมอนะครับเนาะโอเคครับ อัปเดตอยู่มีประมาณนี้ครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบครับสวัสดีครับ